พระเยซูทรงรักเด็กๆ เราได้อ่านเรื่องความเมตตาของพระเยซูขณะอยู่ในโลกนี้มาหลายเรื่อง และก็พระองค์ทรงเมตตาทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงและก็ยังทรงรักเด็กด้วย จำได้ไหมเมื่อตอนที่พระองค์ช่วยเด็กผู้หญิง ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย และตอนที่พระองค์รักษาเด็ก ผู้ชายเล็กๆที่ถูกผีเข้า วันหนึ่งขณะที่พระองค์สั่งสอนประชาชนที่มาชุมนุมกัน มีแม่และก็เด็กๆบางคนก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเธอพาเด็กๆเข้ามาใกล้พระเยซู ขอให้พระองค์ทรงอวยพรเป็นพิเศษ แต่พวกศิษย์คิดว่าพวกเธอไม่ควรจะรบกวนพระเยซูขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอน พระเยซูทอดพระเนตรเห็นพวกศิษย์ทำเช่นนั้นจึงสั่งห้ามและตรัสว่า อย่าขับไล่พวกเขาออกไปเลย อย่าห้ามเด็กๆเข้ามาหาเรา เพราะอาณาจักรของเรามีไว้สำหรับเด็กๆเช่นนี้ ทุกคนที่ต้องการเข้ามาในอาณาจักรของเราควรจะเป็นเหมือนเด็กเล็กๆเหล่านี้ คือบริสุทธิ์ มีความเชื่อและก็มีความรัก แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กเด็กๆไว้ในอ้อมแขนและก็บนตัก และทรงเตือนประชาชนเสมอๆ ไม่ให้ทำอันตรายเด็กๆ พระองค์ทรงเข้มงวดในเรื่องนี้มาก พระองค์ตรัสว่า ใครที่ทำทารุณต่อเด็กควรจะตายเสียดีกว่า นี่เป็นคำเตือนที่รุนแรงมาก แต่ชี้ให้เห็นว่าเด็กๆมีความสำคัญต่อพระเยซูมากขนาดไหน และพระองค์ทรงรักพวกเขาไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา และไม่ว่าเราจะเศร้าโศกเสียใจขนาดไหนก็ตาม จงจำไว้เสมอว่า พระเยซูทรงรักเราทุกคน